ตัด อืมตัดต้นโพใหญ่พอกับจองลงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ อ๋อล้มแล้วก็ขุดต่อเลยเหรอครับ แมคโครอะเนาะ ต้องใช้แมคโครรถไถนี่ได้ไหม รถไถ มันใหญ่เกินเนาะ อ๋อ ครับ อ๋อ อ๋อครับ เดินไปดูหน่อย อืมกี่ปีแล้วครับต้นนั้น เป็นร้อยมั้ง โอ้โห ต้นโพนะครับต้นโพแต่ปอใหญ่แกก็ อยู่มาเป็นร้อยปีแล้วครับ บอกกล่าวเขาแล้วนะครับผมเดี๋ยว เอฟ ซี นั่นแหละนะครับได้บอกกล่าวจะจะทางนะครับอะไรเรียบร้อยแล้วนะตามแกตะกี้ไม่ ครับผม เดี๋ยวไปดูติดมาอันคุดนิดนึงครับ เอฟ ซี ไม่ต้องกินหมากนะครับได้บอกกล่าวเรียบร้อยแล้วตามบ่อใหญ่แล้วนะครับ ไม่ได้มีได้นะครับ ขุดแล้วก็ ตัดเสร็จแล้วก็ขุดต่อเลยครับผมจ่ายวินแกบอกแล้วว่าตะกี้วิน โพนออกนะครับ น่าจะเป็นแมคโคร ครับพื้นที่หน้ามันก็ได้กว้างขึ้นนะครับ เพราะมันก็อยู่มานานกิ่งเลยมันก็ตกลงอันตรายกับเวลาลมลมแรงๆเนาะ อันตราย ก็เลยถือโอกาสครับ แล้ว ก็ไม่ไกลกับต้นโพตอนนี้ก็อยู่เลยบ่อปลาไปนิดเดียวครับ ไปนิดเดียว นี่ครับบ่อปลา เอ๊ะแล้วมันเกี้ยวครับ <laughs> อยากลงจับ โอ้ยังมีตัวใหญ่ครับยังมีตัวใหญ่อยู่เห็นไหมครับ น้ำขึ้นนั่นเลย เดี๋ยวได้เจอกันแน่ใจเย็นๆไอ้มดลมหนาวนิด นี่ลมหนาวเกินสู้ไม่ไหวครับ อย่าว่าแต่จับปลาครับ <laughs> แม้จะอาบน้ำก็ยังไม่ไกลไหว วันนี้รอบเดียวเลยครับ <laughs> อาบน้ำ มันไม่ใช่หนาวอากาศกับมันหนาวลม เห็นไหมครับ ต่างที่ว่ามันโดดขึ้นไปนะครับดินเป็นมันเลยครับแสดงว่าโดดขึ้นไปข้างบนนู้นไล่ตัวแล้วครับแต่ไปไหนไม่ได้ครับไปไหนไม่รอดแน่นอน ตัวเล็กก็จะจับใส่บ่อ แต่ปลาช้อนปลาปลาช้อนตัวเล็กจะไม่จับใส่บ่อนะครับเพราะว่าปลาช้อนนี่มันจะกินปลาด้วยกันครับ อาจจะแดดเดียวเลยครับ เอฟ ซี เอ๊ะแล้วมันเกี่ยวกับ แต่หมดลมหนาวก่อนสู้ไม่ไหวกับ เอฟ ซี ลุงเดียสู้ไม่ไหว คือมันไม่ใช่ต้นโพล้วนๆนะครับคือว่าต้นโพนี่น่าจะเป็น กาฟ้าของต้นไม้สมัยแต่แรกก็ไม่รู้เรียกอะไรนะ ไม้หน้าหรืออะไรก็ไม่รู้ครับ ได้ได้นะ <laughs> จัง ก็ตามมาใต้ได้ไหม เป็นตำนานอีกหนึ่งต้น <laughs> ที่หายไป แต่มันก็ ชนวน ต้นไม้แรกมันนะเนาะเป็นชนวน ต้นโพนี่เป็นกาฝากอะเนาะ อืม
สวย
สวยเนาะ นี่ถ้าเกิดเราเราขุดแล้วก็เรา แบบที่เขาทำไม้สวยงามมันได้ไหม
นี่ครับนี่แหละทำนะมันไม่ล้อม
อ๋ออ๋ออ๋อนี่ล้อมนะ ไม่ผมเสียดายโคนนะเนาะโอ้โห
ไม่ นี่ก็ล้อมเลย
อ๋อล้อมเนาะ
เตรียมขุด
อ๋ออ๋อโอเคครับได้เข้าใจเราไม่ได้ฆ่ามันเนาะล้อมล้อมครับ เอฟ ซี ครับล้อมนะครับล้อมออกโคนมันครับ ไปปลูก
ใต้เราทำงาน
อ่า ผมเคยอยู่ที่ ที่ผมเกิดมานี่
นี่ผมเอาไปปลูก
อ๋อ นี่นะครับ เอฟ ซี แต่ว่าเราล้อมแล้วติดแล้วนะครับ ก็ไล่ทางกับ เอฟ ซี น่ารู้นะครับผมจะบอกราคาเนาะ อ๋อเข้าใจแล้วนะครับ เอฟ ซี อันนี้ไม่ได้ฆ่ามันนะครับคือล้อมกับล้อมคุด ตอนเอาไปปลูกต่อนะครับผมเป็นไม้สวยงามกับเสียดายกับต้นสวยงามมากๆครับ โอ้สุดยอดเลยครับ
ยูทูบอะไร เบอร์เบอร์อะไร
อ่ะ ได้เลยเอาไหนใครเจ้าของฝากได้เลยฝากช่องได้เลยฝากเบอร์ได้เลยไม้ล้อมครับ อันนี้คือไม้ล้อมนะครับไม้ล้อมปลูกสวยงามนะครับ ฝากได้เลยครับ พี่ฝากอ่าไอ้ที่ว่าเขาถมดินนะโอ้คนติดต่อแกเยอะแยะเลย ได้เลยเอาเลยบอกเลยบอกได้เลยเอา
ตะกายไม้ล้อมครับ
ตะกายไม้ล้อมเนาะ
ครับ
เบอร์ครับ
เบอร์เฮียกายเบอร์อะไร เบอร์มา ศูนย์แปดเก้า ศูนย์แปดเก้า สองหนึ่งแปดสองหนึ่งแปดศูนย์สี่แปด
ครับผม อ่าครับผมไม้ล้อมสุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
ส่งทั่วไทยส่งทั่วไทย
ส่งทั่วไทยครับ
ทั่วไทยพร้อมปลูก
ส่งทั่วไทยพร้อมปลูกรับประกันติดแน่นอน <laughs>
กันติดแน่นอนครับ
ติดแน่นอน ทีมงานไม้ล้อมนะครับผม ทีมงานไม้ล้อมนะครับรับ ตัวรัฐอาณาจักร ตัวประเทศไทยครับผมนะเบอร์ได้ก็กระฝากเรียบร้อยแล้วนะครับผมติดต่อได้เลยครับ ไม้ล้อมไม้สวยงามครับผม อ่า สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเวลาเขาล้อมเขานั่นรถเครนหรือแบบไหนเดี๋ยวลุงเดียจะอัดคลิปให้ดูอีกทีครับผม อย่าลืมติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงด้วยนะครับ แล้วก็ป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ อ่าป้าวันทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม